ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่วีด้วยนะครับของเครือเนชั่นนะครับของกรุงเทพธุรกิจที่ได้เชิญผมและบริษัทมาวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็เป็นวันที่ดีนะครับ sequence ทุกอย่าง perfect มากนะครับ เริ่มตั้งแต่ ทางที่พี่ดอน ดรดอนท่าน อธิบดีของเรานะครับ ได้ผ่านครม.เมื่อวานในเรื่องของ Climate Action Act นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านเราก็คือพรบโลกร้อน นะครับ แล้วผมเองก็วันนี้ก็มาพูดต่อจากพี่ดอนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ผมประหยัดเวลาเรื่อง policy ไปได้เยอะนะครับ เพราะพี่ดอนได้อธิบายหมดแล้วว่าวันนี้ประเทศเราจะเดินไปทางไหนนะครับ ทิศทางนโยบายเป็นอย่างไรนะครับ แต่ละภาคส่วนต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ผมเองเนี่ยในมุมของ EA เองเนี่ยพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย นะครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ดอนปิดตอนท้ายไว้ว่าภาคเอกชนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับ demand supply ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้ EA หรือพลังงานบริสุทธิ์เราเนี่ย เรา เชื่อมั่นไหมว่าเราจะทำได้ เราจะ support ประเทศอย่างไร support พี่ดอนยังไงนะครับ ผมก็ตอบเลยว่าวันนี้ผมเชื่อว่าเราทำได้แน่ๆนะครับ ในมุมของ EA นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงเชื่อมั่นอย่างนั้น นะครับ จาก track record ของ EA เองเนี่ยนะครับ เราทำอะไรมาหลายอย่าง เราเป็นบริษัทที่ไม่ใช่แค่ทำพลังงาน เราเป็นบริษัท Green Technology ที่เป็นผู้มาก่อนการ ผู้ทำก่อน คิดก่อนทำก่อน แต่เราคิดทุกอย่าง based on ว่าเราจะ manage ความเสี่ยงยังไงนะครับ ถ้าทุกคนพอรู้จัก EA ไปบ้างนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราเริ่มทำเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือ Biodiesel นะครับ ซึ่งก็ผสมกับน้ำมันดีเซลผสมใส่ในรถ แต่ธุรกิจเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นธุรกิจที่เอาแล้วนะครับ แล้วเราทำอะไรต่อ ในกลุ่ม bio เราทำสิ่งที่เรียกว่า SAF น้ำมันอากาศยาน หรืออีกอันหนึ่งก็คือ Green Diesel ทุกท่านลองคิดภาพดูว่าถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ยนะครับ น้ำมันปาล์มบ้านเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป Cooking Oil น้ำมันพืช อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปน้ำมันไบโอดีเซล ลองคิดภาพว่าอนาคตเนี่ยดีเซลไม่ได้ใช้เปลี่ยนเป็น อี วี เนี่ย volume ของปาล์มลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ๆชาวสวนปาล์ม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนเนี่ย ลำบาก รัฐบาลก็จะลำบาก ราคาปาล์มตกต่ำนะครับ แต่วันนี้บริษัทในกลุ่มเองเนี่ย แล้วจริงๆร่วมกับ บริษัทในกลุ่มปตทเอยหรือบางจากเอยเนี่ยเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า SAF ได้น้ำมันอากาศยานนะครับซึ่งอย่างที่ทุกท่านรู้เนี่ยมันก็อยู่ใน กลุ่มของ Paris Agreement ด้วยที่จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในธุรกิจ อากาศยาน นะครับแล้วก็รวมถึง Green Diesel ที่ในฝั่งยุโรปเนี่ยเขาเริ่มมีการใช้น้ำมันตรงนี้ ในรถของเขาแล้วนะครับฉะนั้นในกลุ่มอันแรกที่เราทำเนี่ยแล้วเราเป็นผู้มาก่อนการก็คือกลุ่ม Biofuel นะครับอันที่สองที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า EA ทำนะครับก็คือกลุ่มของพลังงานสะอาด โซล่ากับ wind นะครับทุกคนก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันก็ทำกันทุกคนอยู่แล้วชาวบ้านก็ทำกันอยู่แล้วใครก็ทำได้ แต่ถ้าทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย สมัยวันที่เราทำโครงการพวกโซล่ากับ wind เนี่ย เราไม่ได้มีคู่แข่งอะไรเหมือนทุกวันนี้นะฮะ เพราะทุกคนคิดว่าโซล่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ wind โครงการลมมันเป็นไปไม่ได้ โซล่าทุกคนคิดว่าหูแผงแพงจัง ทำยังไงก็ไม่ feas ลมทุกคนก็คิดว่าประเทศไทยไม่ได้ลมแรงเหมือนยุโรป แล้วเราจะ feas ได้ยังไง แต่เราเองมองเห็นว่าศักยภาพวันนั้นเนี่ย แผงโซล่าถ้าเราเข้าไปลงทุน เดี๋ยวราคาน่าจะดีขึ้นเพราะทุกคนเข้ามา ในขณะที่คนอื่นไม่ได้กล้าเข้ามา โครงการลมกังหันลมวันนั้น ก็คิดว่าไม่ feas แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีอันใหม่เนี่ยของโครงการลมเนี่ย เขาเรียกว่า Class ทรี เป็น Low Wind Speed เหมาะกับประเทศไทยมันเกิดได้เราก็เข้าไป เรากล้าที่จะเข้าไปเป็นผู้นำเป็นผู้เปลี่ยนแปลงหรืออย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เราเข้าไป take risk ก่อน แต่เรารู้ว่าเรา manage ความเสี่ยงยังไงนะครับในขณะที่วันนี้ทุกคนเข้ามาในธุรกิจนี้ เราก็ยังทำอยู่บ้างไม่ได้บอกไม่ทำแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้เป็น core technology ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือ EA ว่าเราเป็น Green Technology Company นะครับเรารู้ว่าจะเข้า ในธุรกิจนี้เมื่อไหร่อย่างไรเรากล้าที่จะทำของใหม่ๆให้ประเทศแล้วเราเป็นบริษัทคนไทย นะครับ ดังนั้นเราทำมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามที่เราเริ่มทำต่อก็คือกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ นะครับ อี วี Ecosystem ของเรานะครับซึ่งเรามีตั้งแต่ลมประกอบแบตผลิตแบตเตอรี่ นะครับ charger ภายใต้ EA Anywhere โรงประกอบรถเชิงพาณิชย์ที่น่าจะใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับเรามีบริษัท partner ที่เดินรถด้วยของกลุ่มไทยสมายบัส ฉะนั้น generation ที่สามของกลุ่มเราเนี่ยคือ อี วี Ecosystem ที่เน้นไปที่รถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ถามว่าเราเห็น value ตรงนี้ยังไง เราคิดต่างคนอื่นยังไง นะครับ อี วี ทุกคนรู้อยู่แล้วเริ่มชินกันแล้วนะครับแต่อย่าลืมว่าเราเป็นเจ้าแรกๆที่ติด charger เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เราติดเราไม่ได้คิดกำไรนะฮะเราติดเพื่อให้คนไทยมี awareness กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆมากขึ้น นะครับ อี วี ก็เหมือนไก่กับไข่ทุกคนก็รอที่ชาร์จที่ชาร์จก็รอรถ ไม่เป็นไรวันนั้นเราลงทุนให้ แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราไม่ได้เน้นที่รถสี่ล้อ เราเน้นที่รถเชิงพาณิชย์ ถามว่าทำไมนะครับเรามองว่าตรงนี้มันมี captive demand ของรถเชิงพาณิชย์ที่ค่อนข้างเยอะในประเทศไทยนะครับรถเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมี หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันจดทะเบียนนะครับทุกปีเนี่ยเปลี่ยนประมาณ หนึ่งแสนกว่าคัน นะครับ สี่หมื่น คันเป็นกลุ่มรถบรรทุกรถหัวลากทุกไซส์นะครับไซส์มันใหญ่ รถไฟฟ้าก็ทุกคนรู้แล้วยิ่งวิ่งยิ่งคุ้มนะครับเรามีทั้งโรงประกอบเองเรามีที่ชาร์จเซิร์ฟลูกค้าด้วย และ key สำคัญคือ จุดอ่อนของรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์คือเวลาในการชาร์จ เรามีเทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกับ partner ทั้งไต้หวันและจีนเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ เราถึงบุกเข้าไปตรงนี้ นะครับแล้วถามว่าตรงนี้มันสำคัญยังไงมันจะลิงก์ไปกับสิ่งที่ทางดร.พิรุณพี่ดอนพูดเมื่อกี้ถ้าทุกคนจำสไลด์หน้าหนึ่งได้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะเนี่ย จากสอง sector หลักๆก็คือภาคอุตสาหกรรมภาคพลังงานและภาคขนส่ง รวมกันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า เราจะลดตรงนั้นได้อย่างไร เป้าไปถึงไหมทำได้ไหม ผมก็ตอบกลับมาตอนแรกว่าเราเชื่อผมเชื่อว่าทำได้เพราะอะไรเพราะเราทำแล้ว นะครับเราทำแล้วแต่แน่นอนมันจะเร็วขึ้นดีขึ้น ถ้ามีนโยบายจากภาครัฐมาเพิ่ม นะครับแล้วก็มีกฎหมายเรื่องพรบโลกร้อนมาเพิ่มอยู่แล้วและแน่นอนสำคัญสุดให้ผู้ประกอบการอาจจะไม่ใช่พวกผมอย่างเดียวก็คือเรื่องของ funding นะครับถามว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง เรื่องพลังงานทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคือโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับเราก็มีทั้งโซล่าทั้ง wind ผมย้ำอีกทีว่าประเทศไทย นะครับเหมาะที่สุดในการพัฒนาพลังงานสะอาด ด้วยเหตุผลข้อหนึ่งที่สำคัญคือประเทศไทยเป็นประเทศ แห่งหนึ่งถ้าไม่นับสิงคโปร์ใน Southeast Asia ที่ระบบสายส่งแข็งแรงที่สุด นะครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับและการไฟฟ้านครหลวงด้วยฉะนั้นพอเราติดตั้ง พลังงานสะอาดเนี่ยมันสามารถใส่ไปที่ในสายส่งได้ นะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่ง ที่เราทำอยู่แล้วแล้วเราควรจะทำต่อนะครับแต่มันก็จะมีกฎหมายหลายๆข้อที่ทางกระทรวงพลังงานเอ่ยกกพเอ่ย ต้องเปิดโอกาสให้มันเป็นการขายไฟเสรีมากขึ้น นะครับไม่งั้นพี่มีโรงไฟฟ้า ลูกค้ามีต้องการห่างไปร้อยโลพี่ก็ขายให้เขาไม่ได้เพราะติดกฎข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่สำคัญนะครับแต่โซล่ากับ wind อาจจะเป็นเรื่องปกติ นะครับและประเทศไทยเองเนี่ยเหมาะกับทำการทำโซล่าทุกพื้นที่ทุกภูมิภาค นะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าพูดถึงดีกว่าว่าเราจะเปลี่ยนได้ไหมเราจะปรับปรุงได้ไหมก็คือเรื่องของ อี วี เชิงพาณิชย์ นะครับรถ อี วี เชิงพาณิชย์ที่สำคัญ ที่ผมบอกว่าทำไมเราจะทำไม่ได้ก็คือวันนี้ เมื่อกี้ผมบอกว่าเรามีโรงประกอบรถเรามีโรงแบตเรามี charger วันนี้ในกลุ่มเราเนี่ย ขายรถ บัสไฟฟ้าบวกรถโค้ชเนี่ย ไปเกิน สองพัน คันแล้วนะฮะ ซึ่งเวลาต่างประเทศเข้ามาเจอของเราเนี่ย ประเทศเราที่ไม่ได้ใหญ่มากในโลกเนี่ย เราขายไป สองพัน กว่าคัน operate ไปแล้วมากกว่าสามปีเนี่ย อันนี้เขาทึ่งนะครับเพราะมันใหญ่มาก เหมือนที่ทุกท่านเห็นเนี่ยรถเมล์สีน้ำเงินเข้มใช่ไหมฮะที่วิ่งในกรุงเทพเนี่ยกว่า สองพัน คันเนี่ยก็ผลิตจากโรงประกอบของเราที่ฉะเชิงเทรานะครับซึ่ง เราก็เป็นบริษัทคนไทยที่ทำมาเองหลายๆอย่างอาจจะมี co กับ partner จีนบ้างอะไรบ้าง แต่รถทั้งหมด สองพัน คันตรงนี้ในส่วนของรถเมล์เนี่ย ประกอบในไทยทั้งหมด ใช้ part local content มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย นะครับเบาะเอยกระจกเอยแบตเตอรี่เอยนะครับ ฉะนั้น key คืออะไร key คือวันนี้เราไม่ใช่แค่ทำธุรกิจ เพื่อตอบเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ key คือธุรกิจที่ต้องทำเพิ่ม นะครับในหลายๆเรื่อง มันจะดีกว่าไหมถ้ามันทำ โดยบริษัทคนไทยหรือคนไทยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับเราจะ co กับ partner บางประเทศได้ เพราะสุดท้ายเนี่ยเงินทองก็จะอยู่ในประเทศไทย นะครับเราไม่ได้ทำแค่รถบัสอย่างเดียวนะครับ รถหัวลากขนส่งวิ่ง กรุงเทพลาดกระบังแหลมฉบังวันนี้เราขายไปแล้วมากกว่าหกร้อยคัน นะครับมากกว่าหกร้อยคัน พร้อมสถานีชาร์จ นะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่บริษัทในกลุ่มเราเนี่ย จะกลับเข้ามาลุยและ turn ธุรกิจ อี วี Ecosystem เนี่ยเต็มตัว นะครับพรบ Climate Change ก็เริ่มแล้วทุกคนก็ต้องตระหนัก ซี แบม ยุโรปก็เข้มข้นขึ้น นะครับจริงๆรัฐบาลก็มีเริ่มมีนโยบายสนับสนุนรถยนต์เชิงพาณิชย์ด้วย และอีกอันหนึ่งที่สำคัญของธุรกิจ อี วี ในกลุ่มเราตรงนี้คือ มันไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการ เปลี่ยนไปใช้ อี วี รถโค้ชรถหัวลากแล้วคุณต้องแบก cost วันนี้ถ้าคุณมาใช้มันไม่ใช่แค่แบก cost และคุณมี saving เยอะ นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ รถหัวลากเนี่ยวันนี้หัวลากพวกผมเนี่ยต่างราคาต่างจากน้ำมันเนี่ย ฮีโน่ซูซูเนี่ยประมาณคันละห้าแสน สี่ถึงห้าแสนบาทแพงกว่า แต่ถามว่าค่าเชื้อเพลิงเนี่ย ผมประหยัดมากกว่าเขาเนี่ยกิโลละสี่ถึงห้าบาท รถพวกนี้วิ่งปีละแสนโล นะครับปีละแสนโลก็คือประหยัดไปแล้วสี่ห้าแสนบาทต่อปีนะครับห้าปีพี่ก็คูณไปหกเอ่อสองสามล้าน นะครับใครวิ่งมากกว่านั้นก็ยิ่งคุ้ม นะครับ ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่ากิโลละประมาณสามสิบตังค์ นะครับ รวมถึง รัฐบาลสนับสนุนด้วย พี่ปืน บี โอ ไอ บอกว่าใครซื้อรถ อี วี เชิงพาณิชย์ วงเล็บนะครับเชิงพาณิชย์ที่ประกอบในไทย เอาไปหักค่าเสื่อมทางภาษีได้สองเท่า นะครับ อ่า ฉะนั้นมันมีข้อดีมาก หนึ่ง สอง สาม ข้อเสียก็มีครับ เรื่อง operation ต้อง plan ดีๆในการชาร์จ แต่อย่างที่บอกคือ เราเน้นเทคโนโลยี fast charge นะครับ ฉะนั้น เรื่องการเวลาในการชาร์จอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นหลักแล้ว เมื่อเทียบกับ cost saving ต่างๆ และสุดท้ายท้ายสุดที่เราจะได้จากรถ อี วี เชิงพาณิชย์ตรงนี้ด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องของตัวคาร์บอนเครดิต นะครับ หรือการ verify carbon footprint ในแต่ละองค์กร คนที่ทำโลจิสติกเขาก็สามารถรับงานได้มากขึ้น รับงานบริษัทใหญ่ๆได้ดีขึ้น นะครับ เพราะว่าหลายๆบริษัทที่ส่งออกวันนี้ก็ต้อง clarify carbon footprint นะครับ หรือถ้าบางบริษัทไม่ได้ใช้ ก็สามารถ verify เอาไปขายได้ นะครับ ซึ่ง EA เองเราก็เป็นผู้นำอีกด้านหนึ่ง นะครับ เรื่องของคาร์บอนเครดิต ผมใช้คำง่ายๆแล้วกัน นะครับ ตอนที่เราทำรถเมล์ สองพัน คันเนี่ย รถเมล์ไม่ใช่ธุรกิจที่ทำง่ายนะฮะ อย่างที่ขสมกขาดทุนตั้งเยอะ ในกลุ่มเราก็เดินรถก็เหนื่อยอยู่ แต่สิ่งที่มาช่วยให้ทำให้โครงการการเปลี่ยนถ่ายจากรถเมล์ เอ็น จี วี รถเมล์ดีเซล เป็นรถเมล์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็คือ Carbon Financing ถ้าผมจำไม่ผิด วันนั้นเราเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆในโลก ที่ซื้อขายโอนคาร์บอนเครดิตภายใต้ Article หก ของ Paris Agreement อย่างที่ดรดอนท่านพูดนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็เซ็นความร่วมมือกัน เซ็นอย่างเดียว พูดอย่างเดียว ประเทศไทยเซ็นด้วย พูดด้วย แล้วเราทำด้วย ทำด้วยหมายถึงว่าเรามีโครงการจริงๆ ก็คือตัว Bangkok e-Bus เราทำเสร็จเราสามารถโอนขายถ่ายไปได้ให้สวิส เอาเงินเข้าประเทศได้ เอาเงินมาทำอะไร เอาเงินมาทำพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อการเร่งการเปลี่ยนถ่ายให้เกิดให้เร็วขึ้น นะครับ แต่ต้องเรียนว่าการขายข้ามประเทศเนี่ยมันก็จะดูว่าโครงการท่านอยู่ในแผนพัฒนาของประเทศหรือเปล่า เอ็น ดี ซี หรือเปล่า บางอันก็ขายได้ บางอันก็ขายไม่ได้ นะครับ ซึ่งผมมองว่า เราเองเป็นบริษัทคนไทย รวมถึงประเทศไทยมีศักยภาพในการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ ทำไมเราไม่ทำ ไม่ว่าจะเป็นภาคพลังงานและภาคขนส่ง และผมมองว่าวันนี้มันเป็นอยู่ในจุดที่ว่าเราทำได้ แน่ๆ อยู่ที่ว่าจะเร็วหรือช้า และรัฐจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ การเปลี่ยนการใช้ชีวิตการดำเนินธุรกิจเนี่ยจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ย ก็ไม่ใช่ของที่ง่ายมากในมุมของโอเปอเรเตอร์ แต่วันนี้มันไม่ใช่ว่าเราต้องแบก cost เรามี cost saving นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยที่ผมจะสรุปก็คือว่าการเปลี่ยนถ่ายครั้งนี้สำคัญกับประเทศ ว่าประเทศเราจะแข่งขันได้ไหม มาถึงในมุมบริษัทพวกผม ผมมั่นใจว่าเราทำได้ เรา support ตรงนี้ได้แน่นอน และปีหน้ากลุ่ม อี วี Ecosystem เรา จะกลับมาลุยและโตเต็มตัวนะครับ และสุดท้ายท้ายสุด มันจะดีมากถ้าการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ ไม่ว่าในเรื่องของธุรกิจเรื่องเทคโนโลยี มันทำและพัฒนาโดยบริษัทที่มีคนไทยเป็นหลักเพราะสุดท้ายเงินทุนก็จะไหลอยู่กับท่านนั่นแหละ บางทีเกิดท่านเอาเทคโนโลยีต่างชาติมาหมด เงินก็กลับไปหาต่างชาติหมด นะครับถึงแม้เราจะลดเป้าการปล่อยก๊าซได้ตามต้องการแต่เงินทุนออกนอกประเทศหมด มันก็คงไม่ดีกับรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับเราก็เป็นบริษัทคนไทยที่ตั้งเป้าตรงนี้ที่จะทำเป้าตรงนี้ให้ได้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือ